สวัสดีครับอยู่กับช่อง คุณกันนะครับในช่องวีน้องนอนอะไรก็กันครับ ก่อนที่จะมาดู ก็ต้องกดไลค์ก่อน เข้าใจหรือยัง
เข้าใจไหม
โอเค ตัด วันนี้ ผมมาสุ่มผล ถ้าผมได้ผลแดงหมายความว่าผมได้ผลดีนะ ไอไก่งวง เดี๋ยว ดูแล้วครับ ใครเป็นคนซึมใครเป็นคน เซิร์ฟ เซิร์ฟ ถูกต้อง ไม่ใช่เซิร์ฟ
นี่เหรอถ้าเจ็บ
แต่
ที่ก็ลงมาก็สูง
ใช่
นี่คือท่าเต้น
ไปเกาะเงือกกัน
พี่กันพี่กันพี่กันลอยได้ด้วย
มีคนตั้งสมาธิแล้วก็ลอยได้อีกเกมหนึ่งนะ เกมบ้านเหมือนกันแหละ แต่ว่ากำลังแข่งกับบูเทเว่นอยู่ แล้วผมก็ แวบตูบเข้าไป จบ ใช้ท่าอื่นมั่งไอ้ฟ้า
นี่คือท่าเต้นเก้า
เนี่ย
นี่ก็แล้วดูรถก้าวมันก็จะเปลี่ยนก็จะเป็น
ปู
นี่มอเตอร์ไซค์
บีบีบี
พี่กันดูมอเตอร์ไซค์เก้า พี่กันดูมอเตอร์ไซค์เก้า พี่กัน ดูมอเตอร์ไซค์เก้าก่อน ดูมอเตอร์ไซค์
โอ้ยมอเตอร์ไซค์เองก็เป็นเพื่อน เร็ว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  เร็ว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 ก็ผมก็ไป คองเสิร์ฟเนี่ยโอ้ นี่ใครเข้ามาในเซิร์ฟผม สิทธิ์ได้ลุ้นรับผลปีศาจโคตรเทพ นะ มัตคี
ของข้าหรือเปล่า
กับผล เอเนล ผล โมจิ แล้วก็ผล มังกร โมจิ มา ได้สิ ผลน้ำแข็ง ความสะเทือน ฟินิก อย่างที่ผมใช้ แล้วใครอยากได้ดาบโยลงโยรู้นะบอกผมมา แค่นั้น คุณก็อาจจะได้ ถ้าคุณไม่เอา
ใครอ่ะ
ถือว่าคุณเทพแล้ว
แล้วใคร
ไม่ต้องมาเอาจบ แล้วใครฆ่ากู ไอ้ว้า
วิญญาณในวิญญาณ
วิญญาณพ่อมึงดิ กะว่าจะ challenge สุ่มผลอันนี้ challenge ตามชอบเลย อยากโดนท่าปิดฉากเหรอ โดนท่าปิดฉาก ตัว ขอคุณจะ เร็ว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  เร็ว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  อ๋อ ดีนะไม่ได้ผลหมด เกลือ เกลือแดกเกมมิ่ง คุณจะเติมก็ได้นะ ว่าเกมนี้เขามีให้เติม แต่ถ้าอยากได้ผลฟรีบอกผม แล้วสำหรับที่ฟาร์มเนี่ยบอกผมได้เลยแล้วผมก็จะพาไปคลิปนี้ดี ดีกว่าพี่คลิปเมื่อกี้อีกนะ คลิปนั้นยังเล่าอะไรไม่เสร็จไม่ จาก ตัดจบไปเลย ถ้าข้างหัวยังดีกว่าไอ้เหี้ย นะ เบคอน ตรงนี้ใช่ไหมที่มันทำไป
โอ้ยหน่อย จังเลยอู้ ผี เอ๊ะเปิดบ้านเหรอ
มันก็แกว่งเองเลยแหละ โอเค ผมจะพาไปฟาร์ม ด้วยการกระโดดสูงๆแบบไม่ต้องใช้เรือ แล้วคุณก็ไปแบบนี้เลย
จำได้
แล้วผมก็จะพาไปฟาร์มในการที่ไปเกาะนั้น แล้วคุณ ต้องเลเวลให้เยอะๆก่อน ก็คือคุณต้องไปฟาร์มเกาะ ที่มันมีสุนัขอ่ะ แล้วพอคุณฟาร์มที่นั่นเสร็จ
กันก็อยากถ่ายคลิปมั่งอ่ะ
เราก็มาคุยกับคนนี้ เมื่อเราจะมารับ quest ตีกับอีนี่ แล้วผมก็สเวตไปหนึ่งทันที
กันก็อยากถ่ายคลิปเหมือนกันนะ
ก็คือเกาะเลือด
พี่การก็มาแล้วพี่การก็กลับมาจากเกาหลีแล้ว
เกาหลีพ่อ
นั่นเล็กกลับมาจากเกาหลีแล้วไง ก็มาช่วยแล้ว ออกมาก็ตายเลย
ทุกคนนี่คือโยรุ2นะ
ดู
ไม่ต้องทำไม่ต้องเปิงอะไรเลยซื้อแบบเดียวก็ได้โยรุ2แล้วนะ ใครอยากได้โยรุได้บอกผมได้เลยไอ้ผู้ที่เริ่มต้นใหม่ นะ
โอ้ยยังไม่ได้ผลเลย
แค่คนไทยเท่านั้น อังกฤษไม่ให้เพราะผม
อยากได้ผลแล้วเว้ย
ก็เหมือนเดิมนะครับ พูด พูด พูดเพราะผมอ่านไม่รู้เรื่อง พูดเข้าใจไหมว่าพูด อ่านไม่รู้เรื่อง ทุกคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะว่าผมเป็นเด็ก
โอ้พี่การเอาผลมาให้ก้าวได้ไหมอยากได้ผลแล้ว
เดี๋ยวผมพูดกัน ได้ผลแล้ว ได้ผลแล้วทุ่มสุดตีน ผมได้ผลเทพเขา ไอเด็กกา
พี่การก็อยากได้ผล บินอะ
ฟีนิกซ์ มีคนอยากได้ผลฟีนิกซ์นะครับเป็นน้องผมเอง ซึ่ง มีโอกาสได้ช้า ซึ่งโมจิผมได้ติด วันไหนนะ แล้วผมก็ไม่ได้เล่นเกมนี้อีกเลย